สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาไปชม อะไรเอ่ย Super Cub นะคะ 2026 นะคะ ที่ Honda เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ใหม่ Honda Super Cub 2025-2026 นะคะ มีสีไหนบ้างก็จะมีสีนี่แหละนะคะ เขียวมัทฉะแล้วก็จะเป็นสีตามนี้เลยนะคะ อันนี้จากสมุดพาร์ทนะคะ อาจจะก็ชัดเจนดีนะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น Super Cub นะ ก็มีสีเทาขาว สีฟ้าขาว แล้วก็สีเหลืองขาว รวมไปถึงนี่ด้วยนะคะ สีเขียว อ่ะ เพิ่มตรงไหนมา เพิ่มดิสหน้ามาค่ะ เพิ่มตรงไหนมา เพิ่มดิสหน้ามาค่ะ แล้วก็จะมี limited ด้วยนะคะ limited ของ limited Fuji original อะไรประมาณนี้แหละ ถึงเวลา original อะไรประมาณนี้แหละนะคะ รถเข้าแล้วนะ คุณสามารถเข้าไปชมได้ที่dealer ทุกสาขานะคะ dealer ทุกที่เลยก็ว่าได้เนี่ย ถ้าอยากจะชมนะ ถ้าชื่นชอบนะคะ เจ้าตัว Super Cub เนี่ยค่ะ ตุลาคมนะคะ2568 Honda จัดชุดพิเศษ Super Cub นะคะ original ด้วยนะคะรวมพลเราคนรักความคลาสสิกนะเฉลิมฉลองตำนานความ original ของรถจักรยานยนต์ Super Cub ที่อยู่คู่คนไทยมากกว่า 60 ปีพร้อมเปิดตัว All New Honda Super Cub ที่มาพร้อม 2 สี two-tone ใหม่นะคะ สีฟ้าขาว สีเหลืองขาว และสไตล์เรโทรคลาสสิกสะท้อนความเป็นตัวตนได้เต็มที่ภายใต้คอนเซปต์ ถึงเวลา original นะคะ แล้วก็รุ่นพิเศษนะ All New Honda Super Cub นะคะฟูจิซันอะไรประมาณนี้นะ Limited Edition นะคะ ดีไซน์เรโทรมินิมอลนะคะ สะท้อนถึงความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ผลิตออกมาจำนวนแค่ไม่เยอะนะคะ ผลิตมาแค่ 500 คันเท่านั้นนะคะ เพิ่มเติมมีอะไรบ้าง มีอะไร new อ่ะ Super Cub มีอะไร new มีดิสหน้าค่ะ มีดิสนะคะ เพิ่มเติมคือดิสเบรกนะคะ มาให้นะคะ All New Honda Super Cub เนี่ยโดดเด่นด้วยไฟหน้าค่ะ ไฟหน้า LED ทรงกลมนะคะ ดีไซน์คลาสสิกพร้อมกระจกดีไซน์เข้าคู่กันเสริมความเป็น original ฉบับ Super Cub นะคะที่มี หน้าปัดเรือนไมล์สไตล์เรโทรผสานเทคโนโลยีนะหน้าจอแสดงผลนะคะดิจิตอล LCD สวยคมชัด แสดงข้อมูลชัดเจนเบาะยาวเป็นตอนเดียวนะคะ พร้อมมือจับ หลังโครเมียมด้วยนะคะ โครงรถก็จะเป็นเฟรม backbone มิตินะตัวรถนะความกว้างก็ 107มิลลิเมตรนะคะ ความยาว 1,876มิลลิเมตรนะคะ ความสูง 1,000 กับ42มิลลิเมตรนะคะ ระยะห่างช่วงล้อก็ 1,224มิลลิเมตรนะคะ ระยะห่างจากพื้น 132มิลลิเมตรนะคะ ความสูงพื้นถึงเบาะก็ 744มิลลิเมตรนะคะ มุม caster นะคะ ระยะ เทนนะคะ26 องศา ความจุน้ำมันเชื้อเพลิงก็ 4.2 ลิตรค่ะ น้ำหนักรถก็ 98 กิโลกรัมนะคะ ขุมพลัง Honda Smart Engine นะคะ 110 cc เครื่องยนต์ 4 จังหวะนะคะสคู ระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ย ความกว้างของกระบอกสูบก็เนี่ย อัตราส่วนเร่ง 10.0 คลัตช์เปียกแบบหลายแผ่นซ้อนกัน ระบบส่งกำลังเกียร์ 4 ระบบแบบ จ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยแบบหัวฉีด PGM-FI ระบบสตาร์ทมือแล้วก็เท้านะคะ ระบบกันสะเทือน แข็งโป๊กเลยนะคะทนทานค่ะ ช่วยซับแรงกระแทกนะคะทรงตัวได้ดี เส้นทางไหนก็มั่นใจนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบ trellis นะคะ ด้านหน้าก็เป็นแบบ trellis นะคะ ด้านหลังก็เป็น swing arm นะคะระบบเบรกก็สวยระบบเบรกนี่เสริมความมั่นใจนะคะในทุกการเบรกด้วยระบบ combi brake CBS นะคะที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะคะหยุดได้อย่างนิ่มนวลแล้วก็มั่นใจนะคะรวมไปถึง ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะคะ ล้อก็จะเป็นแบบซีลวดนะคะแบบซีลวดเด้อนะคะคงความคลาสสิกล้อยางก็ขนาด 70/90 นะคะ17นะคะล้อยางหลังก็ขนาด 80/90 17 นะคะ นี่คือเนี่ย Honda Super Cub นะคะที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะสนใจก็เข้าไปชมได้นะคะ ที่ ศูนย์จำหน่ายหรือว่า dealer ทั่วประเทศนะคะหรือจะมาที่นี่ก็ได้ค่ะปรีชาพานิชนะคะ101นะ ทั้ง 20 สาขานะคะนี่สีเขียวน้องเข้ามาแล้วนะคะหรืออยากได้รุ่น limited ก็มีเหมือนกันนะคะสอบถามกับพนักงานได้นะคะโทรสอบถามพนักงานได้นะคะ043 511313 0840304452นะคะฟรีดาวของจะแถมก็จุใจนะคะชื่นชอบรุ่นไหนนะคะจาก Honda ก็สอบถามดูแล้วกันนะคะเอาเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลนะคะมาให้ชมนะคะอันนี้เป็นจาก part นะคะจากหนังสือ part นะสีเขียวน้องเข้ามาแล้วนะคะมีอะไรใหม่ Super Cub ก็จะมี ดิสเบรกค่ะ <laughs> มีดิสเบรกหน้านะคะแล้วก็เนี่ยในเรื่องของสีที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นสีเหลืองขาวแล้วก็สีฟ้าขาวด้วยนะคะสีเทาขาว ก็ไปถึงสีเขียวตัวนี้ด้วยนะคะชื่นชอบรุ่นไหนก็แวะเข้าไปชมได้นะคะที่ปรีชาพานิชทุกสาขาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวตัวจริงถ้าว่างเดี๋ยวจะไป ถ่ายแบบตัวจริงนะคะที่ไม่ได้ถ่ายจาก part อะไรมาให้ชมแล้วกันนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ